สวัสดีเจ้า เจ้า วันนี้เฮาก็มาพบกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า กับช่องน้องอี๊ดน้องกบคนตั๋วน้อยๆ เจ้า เจ้า วันนี้น้องก็มาเยียะเมนูต้อนฮับสงกรานต์ปี๋ใหม่เมืองนะเจ้า คือก็ส้าจี้นเจ้า
ปี๋ใหม่ปี๋นี้ก็ฉลองกับส้าจี้นนะครับผม เพราะตอนนี้ก็ครบปี๋แล้วนะครับเนาะ ตี้ช่องเฮาได้ทำก็ส้าจี้นเหมือนเดิมเนาะ
<laughs>
ก็สงกรานต์นี่ก็สวัสดีปี๋ใหม่สงกรานต์ด้วยนะครับผม
สวัสดีปี๋ใหม่เจ้า
เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับผม
เดินทางปลอดภัยกั๋นเจ้า
ไปแอ่วไหนก็ระมัดระวังกั๋นด้วยนะครับผม ก็ก่อนจะไปกิ๋นกั๋นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับเนาะ
ตี้จะทำคลิปต่อๆ ไปเจ้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นตวยนะเจ้า
ครับ อ่ะ หาข้าวหาป๋ามากิ๋นด้วยกั๋นครับผม กิ๋นส้าจี้นนะครับผม
เหมาะๆ เจ้า นี่
มันงานเลยนะครับ กำแรกเห็กมาแบบ
วันนี้ผักกาดหอมเยอะเจ้า มีแค่นี้เจ้า หอมป้อม ถั่วฝักยาวเหีย แล้วก็อันนี้ก็ตี้น้องกบชอบอะเจ้า เขียว ขาว
ขาวเปาะ
มันแตงเหียเจ้า
เหมาะนะครับ
ใผตี้บ่กิ๋นดิบเฮาก็ขออภัยตวยนะเจ้า
ครับผม เฮาสองคนก็บ่ใจ้ปอมักครับ แต่กิ๋นได้ตลอดครับผม มีน้ำมีฟองเย็นๆ เนาะ ปี๋ใหม่นี่นะ
เดี๋ยวน้องสองคนก็จะไปแอ่วปี๋ใหม่กั๋นอยู่เจ้า จะไปตี้ห้าแยกหอนาฬิกาของจังหวัดลำปางเจ้า แล้วก็ไปหลังเสรีเนาะ
เสรี
บ้านเฮา
ปี๋ใหม่ปี๋นี้ไปซื้อจี้นก็รถก็เยอะนะครับผม เดินทางไปไหนระมัดระวังกันด้วยนะครับ
สีคึกคักอะนะปี๋นี้
ปี๋นี้คนนักกลับบ้านนัก เพราะมันหยุดหลายวันด้วยครับผม ยังมีก็ 4 วัน 5 วันนะครับผม ปี๋นี้ครับ
ที่มันดีบางปี๋อาจจะบริษัทกา ศูนย์ราชการกา เปิ้นอาจจะหยุดเพิ่มเติม วันที่ 17 18 นะเจ้า ยาวเลย
กับผ่อฝักยาวเลยครับ
เนาะ
ใผมักดิบก็เอาไปคั่วเอานะครับผม เออ ลืมน้ำซุป ลืมต้มน้ำซุปเนี่ย
เหมาะ แต่ถ้าน้องกบน่าจะเผ็ดแหมหน้อย แต่อีกนี่
จับอะครับ
จับละ
กำข้าวเล็กน้อยมาครับ มันไหนเนี่ยเตื้อก็เหมาะนะครับผม กิ๋นมันแต๊ก็บ่ดีนะครับผม มันเป๋นของดิบนะครับเนาะ บางตี้ก็มักขม บางตี้ก็มักเผ็ดครับผม
อันนั้นเปิ้นถึงว่าของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก
ใผมักหยังก็ใส่นะครับผม มักซ้ายก็ใส่ซ้ายนะครับ
เนาะเจ้า อยากกำข้าว
ข้าวอุ่นๆ นะครับ
เหมาะละวันนี้
ขอหีบซ่าสักกำอะ ขออภัยนะครับผม
เมื่อก่อนขาวเลยจู่
เออ ใช่ไหม สงกรานต์ปี๋นี้บ่ฮู้ไปไหนก็นั่งผ่อหมู่ผมอยู่บ้านก็ได้นะครับผม ไล่ผ่อคลิปเก่าๆ ก็ได้นะครับผม มีเปลืออยู่ครับ เผ็ดมากนะ กำใหญ่กว่ากำหลวมเนี่ย หิวกะ
หิว มันเหมือนไหนเขาจะยากกิ๋นนะ
มันงานนี่เหมาะขนาดครับ
บ่ ได้มันงามไปมันตึงเหมาะ
แต่ซอยจุ๊นี่น้องกบบ่สู้แต่ละเนาะ
แต่มันก๋านกิ๋นส้าจี้น
กิ๋นส้าจี้น กิ๋นลาบจี้นครับ แต่ซอยจุ๊บ่กิ๋นเลยครับผม
ใช่
กิ๋นตับสุกครับ
ใช่
นี่เหรอ เฮาหมด กิ๋นหมด กิ๋นข้าวเสร็จกิ๋นน้ำแล้วก็บรรทมกายแล้วครับ หีบก่อน หีบก่อน
มันงาม
กิ๋นลาบกิ๋นส้ามันก้นนะครับผม
ใช่
มันจะก้นอย่างไร ต้องหาข้างในครับ
เข้าริมเจ้า อย่างเจ้า อิ่มกะ
ยอมกั๋นละ กิ๋นข้าวใหญ่กว่ากำมาวันนี้ โอ้ครับ รอบนี้ผมยังอิ่มเร็ว ผมเป๋นคนเยียะครับ ยังมันก็หวานอะ หิวแล้ว
มันก็คือได้เลย
โอ้ เขิบไปนักเหมือนกั๋นนะครับผม
มันหงายอยู่ไหน ออกมา
ยังกะลู่นะครับ บ่ได้เยียะครับผม กบ น้องกบบ่เฒ่า
กิ๋นบ่ได้เจ้า
น้องกบบ่เหลือมันนักลงไปครับ
โอ้โห กิ๋น
เหลือนี่บ่ได้ขว้างนะครับผม เอาไปคั่วกิ๋นเริ่มขาม เหมาะแต่เนาะ นี่ก็สู้ๆ
มา
เอามา โอ้ มันก็สู้ต๋ายได้วันนี้
น้ำตาหน่อย โอ้ย
น้ำตาอะ เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อ
อ๋อ
มันกบสู้แตกอะไปเลย มันเป็นยังไงเนาะ
แน่นอน
ยกทิชชู่ก็บ่ได้ครับ เข้าติดมือ
อิ่มละ กัดมือเจ้า ไหน ขอตับ ขอมันงาน ขอเครื่องใน ขอจิ๊น
หมุมแต่งกำกันเนาะ เห็นก็มะเขือกำกัน
โอ้
ไปแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีอย่างนะครับเนาะ วันนี้มากิ๋นส้าจี้นต้อนฮับสงกรานต์ครับผม ปี๋ใหม่เมืองนะครับผม ก็สวัสดีปี๋ใหม่กั๋นตวยนะครับผม ปี๋ใหม่เมือง ไปเล่นน้ำตางใด ไปตางใด เดินรถไปตางใดก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม ระมัดระวังกั๋นตวยนะครับผม ก็วันนี้เฮาสองคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกั๋นเหมือนเดิมนะครับผม คลิปหน้าเฮาจะกิ๋นหยังก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลากั๋นไปก่อนนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องอี๊ดกบคนตั๋วน้อยๆ ด้วยนะครับผม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮาสองคนได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม วันนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปกิ๋นน้ำกั๋นนะครับผม <laughs> ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า